สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน คลิปนี้มาพบกับคุณครูนิภาพัฒน์ทิติธนเศรษฐ์หรือครูสานั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้ในรายวิชาภาษาไทย โดยจุดประสงค์ในการเรียนรู้ในวันนี้คือ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้และเข้าใจหลักการอ่านปฏิบัติตามเอกสารคู่มือนั่นเองค่ะ นอกจากการอ่านจะเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ที่แสวงหาความรู้และความบันเทิงแล้ว การอ่านยังเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้ผู้อ่านสามารถปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้อง ยกตัวอย่างเช่น การอ่านเอกสารคู่มือแนะนำวิธีการใช้งานเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ โดยมีแนวทางในการอ่านดังนี้ค่ะ การอ่านเพื่อปฏิบัติตามคู่มือ ลำดับแรก ศึกษาหัวข้อและรายละเอียดจากเอกสารคู่มือให้เข้าใจ สอง จดจำคำศัพท์สำคัญในเอกสาร ภาพสัญลักษณ์ต่างๆ วิธีการใช้งาน ข้อควรปฏิบัติ และข้อควรระวัง เพื่อให้เกิดความเข้าใจยิ่งขึ้น สาม พิจารณาอุปกรณ์ที่เลือกใช้ควบคู่กับการอ่านเอกสารคู่มือ เพื่อให้เกิดความชัดเจนยิ่งขึ้น สี่ ทดลองใช้อุปกรณ์ต่างๆตามขั้นตอนการใช้งาน เพื่อให้เกิดความคุ้นเคยและความชำนาญค่ะ สุดท้าย หลังจากทดลองใช้งานจนเกิดความชำนาญแล้ว ควรเก็บเอกสารคู่มือให้เรียบร้อย เพื่อให้สามารถนำมาอ่านได้อย่างสะดวกในครั้งต่อไป การใช้งานอุปกรณ์ส่วนใหญ่พบว่าผู้ใช้งานไม่ปฏิบัติตนตามเอกสารคู่มือ ซึ่งอาจส่งผลให้เกิดความเสียหายได้ง่าย และอาจเป็นอันตรายแก่ผู้ใช้งาน ดังนั้นจึงมีข้อควรคำนึงในการอ่านและปฏิบัติตามเอกสารคู่มือ ซึ่งควรปฏิบัติตามดังนี้ หนึ่ง อ่านหัวข้อต่างๆให้เข้าใจอย่างชัดเจน ไม่ควรเลือกอ่านเฉพาะหัวข้อที่ตนสนใจ สอง ไม่อ่านข้ามตอน โดยเฉพาะวิธีการใช้งาน ซึ่งอาจทำให้ได้รับความรู้ไม่สมบูรณ์ สาม เมื่อพบปัญหาที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับอุปกรณ์ ควรปฏิบัติตามเอกสารคู่มือ สรุปแล้วหลักการอ่านและปฏิบัติตามเอกสารคู่มือนั้น ผู้ใช้จะต้องศึกษาข้อมูลประกอบให้เข้าใจ โดยมีแนวทางในการอ่านคือ ศึกษาหัวข้อและรายละเอียด จดจำคำศัพท์สำคัญในเอกสาร พิจารณาอุปกรณ์ที่เลือกใช้ การทดลองใช้อุปกรณ์ และควรเก็บเอกสารคู่มือให้เรียบร้อยค่ะ และยังมีข้อควรคำนึงคือ ผู้ใช้ต้องอ่านหัวข้อต่างๆให้เข้าใจชัดเจน ไม่ควรอ่านข้ามตอน และเมื่อพบปัญหาเกิดขึ้นกับอุปกรณ์ ควรปฏิบัติตามเอกสารคู่มือ หรือติดต่อกับผู้เชี่ยวชาญค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน ตอนนี้นักเรียนก็ได้เรียนรู้เรื่องการอ่านและปฏิบัติตามคู่มือจบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ ในคลิปหน้าคุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่องอะไรนั้น อย่าลืมติดตามกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ